เอช คิว ไฟว์ Channel สะสมเหรียญอุ้ยออกโคตรง่ายเลยของท่าทางนี้มาก็เรียบร้อยนะครับสมโทเค็นนี่นะครับท่าปักธงนะครับ เอช คิว ไฟว์ Channel
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับกางเกงปีกนกสีขาวนะครับพี่มีไอเทมแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับท่าทางใหม่เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้นะครับว่าจะหมดกี่เพชรอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรีวิวในส่วนของกิจกรรมกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมกางเกงปีกนกสีขาวตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนกันก่อนเลยนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับอัปเดตมาเป็นแบบกาชาสะสมโทเค็นนะครับมีการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของกางเกงปีกนกสีขาวชิ้นนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับทั้งของผู้ชายนะครับนี่ในส่วนของผู้หญิงนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับพี่มีหมดแล้วนะครับพี่เลยไม่ได้อัปเดตตอนที่กิจกรรมเข้ามานะครับส่วนคนไหนที่อยากได้นะครับน้องเตรียมเพชรไว้ประมาณสัก สองพัน ถึง สามพัน เพชรพี่คิดว่าน่าจะประมาณนี้ออกแน่นอนนะครับในส่วนของการเล่นกิจกรรมนี้นะครับฟรีหนึ่งครั้งนะครับเออคนไหนที่อยากเล่นนะครับน้องๆกดฟรีไปก่อนเลยก็ได้นะครับอาจจะดวงดีแล้วก็ได้เลยก็ได้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับคนไหนที่แบบดวงซวยครับน้องๆสามารถนำในส่วนของไอเทมในกระเป๋านะครับทางซ้ายมือนะครับไป drop ได้ด้วยนะครับก็แบบเมื่อกี้ที่พี่ได้รองเท้าไปนะครับ ก็นี่นะครับถ้าเกิดน้องอ่าไม่ได้ในส่วนของไอเทมก็สามารถ drop ได้ทางซ้ายมือแบบนี้นะครับหมุนใหม่อีกหกครั้งนะครับ นี่นะครับออกในส่วนของหนึ่งโทเค็นให้เราแบบฟรีๆเลยนะครับนี่โอเคก็ใช้ทั้งหมดสี่โทเค็นนะครับสำหรับคนไหนที่อยากได้นะครับโอเคนะครับตามนี้พี่มารีวิวให้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับน้องก็เอาไป drop ทางซ้ายมือทางซ้ายมือนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่หมดเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์บอกเพื่อนแล้วก็บอกพี่ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เล่นง่ายๆตามนี้นะครับสี่โทเค็นเท่านั้นนะครับก็น้องๆก็ไม่ควรพลาดนะครับนานๆกลับมาทีนะโอเค ไปดูในส่วนของไอเทมผีริมน้ำนะครับล่าไอเทมในส่วนของผีริมน้ำก็ตามนี้เลยนะครับก็แนะนำน้องๆสุ่มห้าครั้งในราคาสามสิบเก้าเพชรนะครับหนึ่งร้อยโทเค็นได้ในส่วนของท่าทางนะครับเจ็ดสิบโทเค็นได้ในส่วนของไอวอลนะครับแล้วก็หกสิบโทเค็นรับในส่วนของผ้าปิดตานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้พี่จะหมดทั้งหมดกี่เพชรคนไหนที่หมดเท่าไหร่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆเลยนะครับเออพี่อาจจะไม่ได้พากนะครับพี่อาจจะไม่ได้พูดในส่วนของกิจกรรมนะครับ นี่นะครับ rate drop ก็ประมาณนี้นะครับสองอันหนึ่งอันนะครับส่วนมากสูงสุดมีทั้งหมดห้าอันนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้ในส่วนของท่าทางด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็กิจกรรมนี้พี่คิดว่าน่าจะหมดไม่เยอะนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อย โทเค็นครั้งละแค่ สามสิบเก้า เพชรได้ต้อง ห้า ครั้งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่าในส่วนของกิจกรรมนี้พี่จะหมดทั้งหมดกี่เพชรนะครับ คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบ New Pass นะครับ หรือว่าในส่วนของ ยู ไอ ดี นะครับ หรือว่าเกมอื่นๆทักพี่มาได้เลยนะครับ พี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ได้มาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด โทเค็นแล้วนะครับ รัวๆเลยนะครับ โอเค สามครั้งออกด้วยนะครับ โอ้โห ออกหนึ่งครั้งโคตรเยอะ อ่า สองครั้งออกได้ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของท่าทางพี่คิดว่าสวยนะครับ Bonnie Fumes นะครับ อ่านผิดหรือว่าอ่านถูกขอโทษด้วยนะครับ นี่ได้ในส่วนของ อ่า แบนเนอร์นะครับ อืม ต่อเลย เจ็ดสิบ โทเค็นแล้วนะครับ ได้ในส่วนของผ้าปิดปากนะครับ นี่เราไม่ต้องเสีย หกสิบ โทเค็นในการแลกนะครับ ก็เหลือแค่ในส่วนของไอวอลแล้วก็ในส่วนของท่าทางนะครับ โอเค ยังไม่ได้ <laughs> ก็ท่าทางพี่คิดว่าสวยนะครับน้องๆ ต้องมาจัดให้ได้ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็ครบแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสอง โทเค็นนะครับ ก็แนะนำน้องๆได้ในส่วนของท่าทางนะครับ พี่หมดไปประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า เพชรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ห้าร้อยแปดสิบห้า เพชร ได้ในส่วนของท่าทางท่านี้นะครับ นี่โคตรเท่เลยนะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของท่าทางนี้นะครับ มาลุ้นในส่วนของกิจกรรมนี้กันนะครับ อาจจะหมดน้อยกับพี่นะครับ แต่ไม่เกิน หกร้อย เพชรแน่นอนนะครับ เพราะพี่หมดประมาณ ห้าร้อยแปดสิบห้า เพชรนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้แบบสุ่มเยอะๆนะครับ ยังเกลือแค่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เพชรเองนะครับน้องๆ น่าจะหมดไม่ถึงนี้นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ วันนี้มาอัปเดตให้ทั้งสองกิจกรรมคนไหนที่อยากได้ในส่วนของกิจกรรมไหนก็ไปจัดกิจกรรมนั้นครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ